รายการนี้มีคำพูดหยาบคายโปรดใช้จงโบในการขับขี่เหมาะสมกับผู้ชมทุกเพศทุกวัยที่คิดเองไปแล้ว <laughs> ไม่มีสาระเน้นความบันเทิงล้วนๆไม่มีพิษภัยต่อเด็กและเยาวชน
ครับผม
สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับพวกเรา
สวัสดีครั บ
IXNITE นะครับผมก็ผมนะฮะอยู่เหมือนเดิมแอดใจนะครับ
น่า ครับผมแอดอะไรนะแอดหมอ
ลืมชื่อตัวเองแล้วนะนี่อะไรครับ
<laughs> อีกแล้ว
นี่ลืมทุกเทปเลยอ่ะ
โอเค
แอนเนียวนะคะ
แอดเนียวนะครับ
แอดหยองครับผม
แอดหยองนะฮะก็วันนี้เราสี่หน่อขาดไปหน่อหนึ่งจากเทปเก่าๆนะครับก็อันนี้เป็นเทปที่3 แล้ว
ครับผมมา จริงเหรอ ครับผม สามใช่ครับ
เทปแรกเราเป็นมาริโอแล้วก็เทป 2เป็นฟีฟ่าส่วนคนที่หายไปก็เป็นแอดซาตานนะครับเขากลับขุมนรกไปแล้วนะฮะก็
ใช่ ครับผม
วันนี้จะมา cast อะไรกันนะ
วันนี้เราจะมา cast เกมที่แบบว่าไม่น่าจะ cast กันได้ครับแม่เป็นเกม RPG ฟอร์มยับเลย
ฟอร์มยักษ์ฟอร์มยักษ์
ยักษ์
เดี๋ยวนะ ยังไงเนี่ย
ฟอร์มยักษ์อ่ะเริ่มเลยครับอันนี้เกมอะไรครับ
ฟอร์มยักษ์
Final Fantasy 10 ค่ะ เกมที่นางเอกหน้าเหมือนเราเลยค่ะ
โอ้โห ทุย
คือถ้านางเอกหน้าเหมือนแอนเนียก็พระเอกก็หน้าเหมือนผมนะฮะ
มา
ยังไง
ยังไงนะครับมาวันนี้เราจะมา cast ยังไงเดี๋ยวรอไปชมกติกาเลยดีกว่าครับมาไปลุย
โอเค โอเคโอเค
กติกาการแข่งขัน สตาฟทั้ง 4 ต้องเล่นแข่งขันกันด้วย2มินิเกมจาก Final Fantasy X คือกระโดดหลบสายฟ้าและวิ่งโจโกโบ ใครที่ทำคะแนนรวมได้ห่วยที่สุดจะโดนเกมลงทัณฑ์ เงื่อนไขกระโดดหลบสายฟ้า ก่อนเล่นต้องจับฉลากเลือกตัวช่วยและตัวซวย เช่น คะแนนคูณ 2 ปั่นหู ปิดตาหนึ่งข้าง จะเปิดเพลงที่เหล่าสตาฟเลือกไว้สำหรับก่อกวนสมาธิคนเล่น พร้อมกับใช้ตัวช่วยไปด้วยในเวลาเดียวกัน ต้องกระโดดหลบสายฟ้าติดต่อกันไปเรื่อยๆ โดยจะเริ่มนับครั้งที่ 2 ขึ้นไป ถ้าพลาดโดนสายฟ้าถือว่าจบทันที เงื่อนไขวิ่งโจโกโบ ก่อนเล่นต้องจับฉลากเลือกตัวช่วยและตัวซวย เช่น นาฬิกาย้อนเวลา 5 วินาที ปั่นหู ปิดตาหนึ่งข้าง ต้องวิ่งไปถึงเส้นชัยให้ได้ โดยจะนับกันที่เวลาน้อยที่สุดเท่านั้น คนที่คะแนนรวมห่วยที่สุดในการแข่งขัน จะโดนเกมลงทัณฑ์ได้กินน้ำ potion เติม HP สูตรพิเศษ มีสรรพคุณแก้อาการห่วยห่วย ปรุงพิเศษโดยเหล่าทีมงานIXNITE ส่วนผู้ชนะ 3 คนที่คะแนนรวมดีที่สุดในการแข่งขัน จะได้กินเนื้อโจโกโบย่าง
หลังจากฟังกติกากันไปแล้วนะครับมาคราวนี้ถึงการจับฉลากแอบเนี้ยเริ่มก่อนครับมา
คนแรกค่ะ จะโดนบัฟอะไรแปลกๆอีกปะเนี่ย
จะได้เลย
ขอให้โดนอะไรนะแบบ
ต้องแปลกๆแน่เลยอ่ะ
อะไรเดียว
ดีๆนะ
อุ้ยคะแนนคูณสอง
โอ้โห เป็นกับ
เจ็ดโอ้ยคืออันนี้แบบว่า
เปิดมาก็มาซบแล้ว
คือโอ้โห
ดีที่สุดแล้ว
คืออันนี้เป็นบัฟ
อันนี้คือ buff อันอื่นอะคือ
ใช่ครับ
debuff ล้วนๆแล้วนะครับ
โอ้โห คือถ้าเกิดอันนี้กระโดดได้10 ครั้งก็จะเป็น20 ครั้งนะครับโอ้โห
เป็น20 ครั้งเลย
สุดยอดเลย
โอ้โห
ทำไมดวงดีอย่างนี้วะ
คนที่สองครับเอาเลยครับ
ผมมูฟไปแพ้เลยได้ไหม เหมือนหมดความหวังในชีวิตอ่ะ
ดูดีมากจริง นี่โกงไหมเนี่ย
โกงแน่เลยอ่ะ
mark ไว้ใช่ไหม
มาร์กอะไร
อะไรครับอะไรครับเร็วครับ
คัตเติ้ลบาดบาดเถอะ
โอ้ย ปั่นหูเลยครับ
นี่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 เอาหายไปไหนแล้ว
นี่ครับเราจะมีไม้
คันเหออะไรเดียว
คัตเติ้ลบาดครับเอาไว้ปั่นหู
คัตเติ้ลบาดเย้
แชงหู
ทำไมต้องซีด้วย
สีด้วยอะครับ
แค่เล่น
เอา
อาจจะจาน
ธรรมดาผมยัง
ผมเหรอ
สุดท้าย
ไม่ผ่านเลยเนี่ย
นะครับผม
อาจารย์อยากได้อะไรอ่ะ
โอ้ยอะไรก็ได้ครับ
เฮ้ย
ผมเก่งแล้ว
เฮ้ย พี่เอ็กซ์คนท้ายเหรอ
เอาผมหยิบให้คุณ
เฮ้ย
พี่เอ็กซ์ก่อน
คุณโกงไหมเนี่ยอะไรคุณ
มาคุณเปิดพร้อมผมเลยมา เฮ้ยสบาย
ผมหลับตาหนึ่งข้างครับ
ชวนคุยครับผม
อ๋อ โอเค
สลับกันเปล่า
เฮ้ยไม่
ไม่นะ
ชวนคุยอุ้ยเบ๊มาดิชวนคุย
เบมา
ชวนคุยนี่คือเราจะต้องให้คนอื่นชวนคนที่กำลังเล่นอยู่
ครับ
คุยอยู่ตลอดเวลาห้ามหยุด
ครับ
อ่ะ
โดยที่คนที่เล่นอยู่ต้องตอบด้วยนะ
ต้องตอบด้วยไม่มีสิทธิ์เงียบ
ไป
ใช่
เงียบไม่ได้
โอเคมาลุยกันเลยไหม
ได้ฮะเริ่มเลยนะครับ
ลุยไป
โอเคครับคนแรกนะครับแอดเนีย
ครับผม
เนี้ยวเ
ลนะฮะ
นี่มา
อง
กับปั๊บคูณ 2 ก็
คนแรก ใช่แล้ว
โชคดีจัง
สังเกตไหมว่ามี sound ประกอบ <laughs> คือบรรยากาศหลอกหลอนมากก็เราจะมีการเปิดเพลงที่เป็นเพลงที่พวกเราเลือกมาแต่ละคนนะครับซึ่งของแอดเนียลก็เป็นเพลงที่เหมาะสมแอดเนียล
ใช่ ใช่ครับผม อันนี้ผมคัดสรรมาให้อย่างดีครับ
พูดอย่างนี้หมายความว่ายังไง
ชมรมคนหัวรุกนะหัวรุกกันเลยทีเดียวนะ
คนหัวลุกเลยครับแบบ อันนี้ผมคัดสรรมาให้อัดเนี้ยโดยเฉพาะเลยนะครับ
อ่ะพร้อมยังอ่ะพร้อมไป โอเคหนึ่งนะครับผม
หนึ่ง สอง
สองเริ่มนับแล้วนะฮะตอนนี้
สาม สี่สามครั้งครับแม่
3 ครั้งนะครับผมเบ็ดเสร็จก็คูณ2 ไปก็เป็น 6 ครั้งนะฮะแอดเดียว
คูณสอง หกคะแนนหกครั้งครับแม่แอดเนียว
มีอะไรจะพูดไหมฮะ
อืม
แอดเนียว
พวกนายเสียงดัง
อ่ะผมอุตส่าห์เงียบแล้วนะครับนี่เพลงผมก็เปิดกล่องให้แล้วแอดเนียวนี่แย่
ตายละ ก็สรุปนะครับ <coughs> แอดเดียวครับ6 ครั้งนะครับก็คือ
หกครั้งนะครับ
เอ้ย
3 ครั้งแล้วก็คูณ 2นะครับเป็น 6ครั้งเพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องได้มากกว่า6
นะครับผมอ่ะ
ครั้งเดี๋ยวคนถัดไปก็จะเป็นแอดหยองนะครับ
ใช่ครับ ครับผมอ่ะ
เอาละครับก็คนที่2นะครับผมแอดหยอง
ที่สอง อ่ะ
ต้องพิชิตให้ได้มากกว่า 6 เพราะว่าแอดเนี้ยคูณ2 เป็น 6ไปนะครับ
หกครั้งอ่ะหกครั้ง ใช่แล้วอ่ะแล้วก็โดน debuff ด้วยครับแม่
debuff นะครับ
ปั่นหู
Cotton Buds ไหน test หน่อยดิ
คันหูไม่รู้เป็นอะไร
test หน่อย test หน่อย ไอ้เหี้ยยังไม่ทันแยกเลยกูร้อง
เฮ้ยอย่าลิ้นดิ โดดไปด้วย
เฮ้ย อย่าหนีนะห้ามหนี
อย่าหนี ห้ามหนี ห้าม
ไอ้หยองมึงตายแล้วกันเริ่ม
ขี้โกงครับขี้โกงครับ
ขี้โกงอะไร
เดี๋ยวก่อนครับ
หยองมันทุเรศมากเลยเฮ้ยผมโอ้โหเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งอ่ะหยองเริ่มไปเลยก็ได้เริ่มไปเลยผมมีเพลงพิเศษให้หยองดีกว่ามันต้องเพลงนี้ดิวะ เฮ้ยมึงอย่าคลางดิสัตว์
โอ้ย
โอ้ยเขาขำว่ะ
เฮ้ยนับด้วยนับด้วย
เอาใครฝั่งเราคนนี้จะได้หนึ่งไหมวันนี้
ผมมอบเพลงนี้ให้กับหยองนะฮะ
เพลินไหมครับแอบหยองเพลินไหมโดดเลยครับ
ดึกแล้ว
หนึ่ง
ไอ้นั่นทรมาน โอ้ย อย่าลึกอย่าลึก
หนึ่ง
อะไร
ไอ้ยองไม่ได้ครั้งที่สองแล้วทีเลยครับ
เฮ้ยเราจะได้เล่นไหมเนี่ย
เออ
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
เว้ยเอาเว้ย
เออ เริ่มนะไม่ได้นะสองแล้วนะ
สองแล้วเร็ว สองแล้วคันหู
มายังวะ
สามโอ้ย
จบแล้วครับ จบแล้วครับสองครั้ง ไอ้ยอง
โอ้ย
ไอ้ยองกับคันหูครับได้ไปสองครั้งครับแพ้แอดเหนียว
โอ้ยเจ็บคอชิบหายเลยกู เป็นไงฟินไหม ฟินปะ
ไม่บินเลย
ฟินไหมสนุกไหมไม่เพลินไหมครับรู้สึกไหมเพลินไหม
รู้สึกยังไงบ้าง รำคาญ โอเค
อ่ะ
เอามาตามผมแล้ว
คนที่สามแอดหัวใจครับมา
เอามา โอเคครับถึงตาผมเองนะฮะ
มาคนที่สาม
คนที่สาม
ครับผมก็
คุณคิดว่าจะได้มากกว่าสามป่ะ
มาข่าวสารก็พอสบายแล้ว
อ่า อ่ะ
เดี๋ยวก่อนอื่น โอ้ขอโดบ potion นั่นเองครับอันนี้ผมเอามาจากบ้าน
อะไรครับ อะไรอ่ะ อะไรเนี่ย
เป็น elixir
ตาเสือดาวโอ้โห
ครับคือผมป่วยอยู่นะครับแต่ก็ต้องมา cast นะฮะ
ยาแก้ไอน้ำดำ
อยากให้น้ำดาวตาเสือดาวนะครับเป็น potion ประจำตัวของผมตอนนี้ไปแล้วนะ
อันนี้บวก HP เท่าไหร่คะเนี่ย
โหเยอะอันนี้เป็น elixir เลยนะ potion เต็มเต็ม
เซอร์นี่บวกเต็มเลยนะ
ครับผมมาครับ
ต้องขอโดแป๊บนึงนะฮะ
บวกเต็มนี่เอาสัก100เลยได้ปะ
ค่อยชื่นใจหน่อย
อ่ะมาเฮ้ยโห
นี่นะฮะยาแก้น้ำดำตาเสือดาวนะ
ตะกี้หูของแอนยองครับดู
เฮ้ยโอ้โห
เหลืองเหลืองเหลืองเลยครับ
น่าเกลียดนายแม่ง
เหลืองเลยครับ
เอามาแล้ว
นายจะประจานทำไมวะเนี่ย
มาเอาไป
ดีบัฟผม
ดีบ้าผมชวนคุยแต่ปกติเราก็ชวนคุยกันอยู่แล้วนะครับ
แต่ผมต้องตอบไงอันนี้ผมต้องตอบไงผมไม่มีสิทธิ์หงุดหงิดไง
อ่ะต้องตอบด้วยนะอ่ะมา โอเคนะ
มาอะไร
มา
เชิญนะถามอะไรมาได้นะฮะ
อ่ะ อ่ะ
เจ๊มีแฟนยังคะ
มีแฟนนะครับผมไม่มีครับที่ครับเอ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้ยองนับด้วยนะนับด้วยนะเดี๋ยวผมจะชวนเขา
ไม่มีครับผมตอนนี้โสด โสด
สรุปผมชวนเขาคุยไม่ได้ใช่ไหม
คุย
ผมโสดมากแล้วตอนนี้ผมก็อยากมีแฟน
หนึ่งแล้ว
จริงเหรอครับอยากมีแฟน
มากนะครับจริง
แล้วสเปคผู้หญิงนี่เป็นยังไงคะ
คือ เป็นชอบเป็นคนชอบผู้หญิงแต่งตัวดีคือแบบไม่ต้องน่ารักน่ารักอะแต่คือชอบแบบคนแต่งตัวเป็นอะ
อืม
แบบแต่งตัวมีสไตล์เข้ากับสถานที่อะไรเงี้ย
อาจารย์เจฟครับ
สี่แล้วปะ
สี่แล้วจ้ะ
ไอ้หัวใจครับผมมีอะไรถามหน่อยครับเอ้ยผมมีอะไรให้คุณพูดหน่อย
ครับผมเฮ้ยอย่าสะกิดนะ ว่าไง
อะไรนะ เช้า
มีทีน้ำให้ด้วยนะ
ฟาดผัดฟักเย็นฟาดผัด
โอ้ยเอาตัวเองให้รอดก่อนก่อนที่จะให้ผมพูดอ่ะคุณพูดให้เสร็จก่อนคุณพูดให้เข้าใจก่อนเดี๋ยวผมพูด
ฟัก อะไรพูดเลยครับ ไหนพูดเลยครับเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดเย็นฟาดผัดฟัก
เอาพาดไหนพาดไหลหรือพาดขา
ไห นพูดเลยครับ
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด
ไหนพูดดิครับพูดเลย
เช้าฟาด
พูดให้ถูกครับพูดให้ถูกครับพูดให้ถูกครับ
เช้า
พูดให้ถูกครับพูดให้ถูกครับ
อะไรนะ
เช้าฟาดผัดฟัก
ผัดไอ้เหี้ยเกือบแล้วชิบหายเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาด
11 11
โอ้
ฟักผัดเร็ว
11 ครั้งเลยเหรอครับ11 ครั้งเลยเหรอ
ถ้าไม่ใช่เพราะไอ้ฟาดอะไรสักอย่างเนี่ย
นี่ถือว่าเยอะมากเลยครับเนี่ย
โอ
โอ้ยกระจอก้มากคุณ11เนี่ยคือผมนะฮะพูดเลยนะฮะผมเนี่ยรับเรียกว่าไงดีอ่ะมีเพื่อนๆจ้างให้มาโดดสายฟ้าเนี่ยเป็น10
ย
คนแล้วคุณจริง
ขี้โมมาก
ผมก็เป็นหนึ่งในนั้น
ๆไอ้พวกที่ดูคลิปอยู่ตอนเนี้ยรู้ตัวกันไว้เลยนะไอ้พวกที่เคยให้ผมโดดอ่ะผมรู้คุณดูอยู่นะครับโอเค
โอ้
ตาคนสุดท้ายฮะ
ผมแล้วใช่ป่ะโอเคได้มา
นะคุณ เฮ้ยคุณแค่3ก็พอชนะอยู่แล้วแค่3ก็ชนะ
ฮะ มาถึงตา
คนที่สี่ครับผม
คนที่สี
ผมนะคน
่
แอดงอกนะฮะกับ
สุดท้าย
debuff ปิดตาข้างหนึ่งห้ามโกหกนะคุณสาบานตนนะ
นี่ครับนี่ครับหลับตาหลับตาหลับตาอ่ะผมให้อันนี้ปิดตาเลยเดี๋ยวมาเพื่อความยุติธรรมมา
อ๋อมีด้วยเดี๋ยวมีคนอิจฉานะเว้ยคุณแฟนคลับแอดเนี้ยว่ายิ่งเยอะอยู่นะ
นะดีป่ะ เอ๊ะ
พี่วี
อ่ะเอายังเอายัง
โอเคไปฮะ
เอายัง
ครั้งที่หนึ่งยังไม่ได้นะ
อีกนานไหมฮะแอดหยองเฮ้ยแอดหยองขอโทษแอดหยองแอดงอกแอดงอก
เฮ้ยทำไมมันไม่ได้เนี่ย
กากไหมครับอ้าว
ชิบหายแล้วผม
ให้โอกาสอีก2 ครั้งนะฮะ
หนึ่ง
หนึ่งแล้วเว้ย
แล้วนะ
สองไม่ได้
เอาไม่ศูนย์
เฮ้ยเนียนแคทผมวนจนเหนื่อยแล้วเนี่ย
ยัง
สองแล้วเริ่มแล้วนะฮะ
สอง
เฮ้ย
เริ่มแล้วครับผม
สาม
โอ้ชนะแล้วอ่ะ
สามเองอ่ะ
เชี่ยอุตส่าห์จะมาชนะได้ด้วยอ่ะนึกว่าจะเสมอกัน
สามครั้งเองอ่ะปกติผมโดดได้มากกว่านี้นะครับ
อย่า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 
จริงๆผมได้ช่วยแพ้ได้
ปกติก็มากกว่านี้ทุกคนแหละ
อย่าอย่าอย่าโอเคครับ
ผมก็เซ็งเลยอ่ะ
ก็ สรุป
สรุปเท่าไหร่อันนี้6 6 6 2 3 11โอ้เยอะสุดเลยครับแม่
6 11นี่น้อยแล้ว
อ่ะมาเดี๋ยว
แย่
เริ่มอันต่อไปเลยครับโจโกโบมา
ได้ครับผมเข้าสู่เกมที่2นะฮะโจโกโบมันเป็นกันป่าราบเลยนะเพิ่งตั้งเมื่อกี้นะ
ครับผม
เข้าสู่เกมที่2นะ
อ่ะถือผิด
ครับผมอันเกมที่สองแล้ววิ่งโจโกโบครับผม
ครับ ครับ
มา
ก่อนอื่นเลยขออนุญาตก่อนเสียงผมอาจจะแหบๆไปบ้าง
ก็ มาเดี๋ยวจับ
เจ็บคอ
debuff กันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการเสียเวลามา
ได้ฮะเฮ้ยผมขอเป็นมือแรกนะ
เชิญเชิญเชิญนี่เราเอากล่องมาจากบ้านเลยนะ
ขอแค่จับผมนะ เฮ้ยกล่องน่ารักมากนะ
แอดยองครับ ผมขอไปเฮ้ยได้เวลาเหรอขี้โกงแน่เลยอ่ะ
นาฬิกาย้อนเวลา
โอ้ย
ก็อันนี้คือ buff ที่ดีที่สุดนะครับนอกนั้นก็เป็น debuff แล้วเหมือนเดิมเห็นปะคนจับคนแรก โอ๊ย
อะไรคำอะไร
โดนปั่นหูอีกแล้ว อยากโดนปั่นหูอีกแล้วอ่ะ
เปลี่ยนได้ไหมเนี่ย
จริงเหรอ
เอามีใครอยากจะเปลี่ยนกับแอดยองไหม
โดนอีกแล้วจริงเหรอ ผมชวนคุยอ่ะเดี๋ยวผมโดนปั่นหูให้เอาปะอ่ะสลับกันอ่ะ
เราหลับตาหนึ่งข้าง
อ่ะโอเคสรุปผมได้ย้อนเวลา5 วิ
โอเคอ่ะ เดี๋ยวนะผมขอเปลี่ยนได้ไหม
ตลก ก็คือง่ายๆถ้าผมวิ่งไป10
โอ้
วิผมก็จะเหลือ5 วิก็คือดีขึ้นนั่นเองนะ
คุณขี้โกงเลยอ่ะ
แย่จัง
คนแรกมันจะได้ว่าเราถึงรีบหยิบ
แล้วเมื่อกี้ก็วิ่ง
เราถึงรีบ
ได้เยอะๆอยู่แล้วด้วย
อันนี้โดนปั่นหูอ๋อแรก
ผมเปลี่ยนกันนะ
หยองเป็นอะไรนะครับ
ชวนคุยครับ
หยองเป็นชวนคุยพี่เอ็กซ์เป็นปั่นหูแอดเนี้ยวเป็น
หลับตา หลับต
ปิดตา
หลั
าข้างหนึ่ง
บตาโอเค
แย่แล้วโอ้แย่
รายการนี้
ก็เดี๋ยวเริ่มกันเลย step เหมือนเดิม
อืม
แอดเนี้ยวแอดหยองผมแล้วก็แอดงอก
ครับผม อ่ะเริ่ม
คนแรกเราเอง
มาอันนี้ครับคนแรกมาดูครับว่าจะได้กี่วินาทีครับแหมหรือว่าเป็น
จัดไปฮะแอดเนียวอีกแล้ว แฟนคลับอย่าลืมเชียร์แอดเนียวด้วยนะฮะ
อะไร
<laughs> ลุยมาเลยที่
เย่
นี่นะหลับตาข้าง
เลยครับครับผม
ไปเลยห้ามโกหกนะ
หนึ่งแล้วนะ
เฮ้ยเขามีแว่นเขามีสีตา
นี่ต้องหลับสามตานะเว้ย
<laughs> หลับตา
อ้ายจะบ้าเหรอ
หลับตานะห้าม
นี่ไงหลับอยู่
เอาไปไปไม่
โกงนะห้าม
นี่ไง
โกหกนะ
โกงลุยก่อนเลยที่เลย
โอ๊ยเมื่อยอะเมื่อยตา
ลุยเลยที่เลย
เอานะ
คิดว่าแอดเนี้ยวกี่นาทีกันดี
โอ๊ยนี่เราไม่เคยเล่นเลยอ่ะ
กี่นาทีเลยใช่ไหม
3 นาทีแล้วกัน
ให้ทายกันหน่อยดิ
ผมว่า5 นาที
คุณงั้นผมกลับบ้านแล้วนะเฮ้ยมาแล้วเว้ย
เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยโอ้ไม่ได้ลูกโป่งครับต้องได้ลูกโป่งนะ
โอ๊ยปวดตา
ถ้าได้ลูกโป่งมันจะลดเวลา
เปลี่ยนข้าง
ใช่ใช่
นะ
ขอเปลี่ยนข้าง
ครับ แต่เหนียวมีแต่เหนียว
อ้า
โอ้แอนเนี้ยไม่เก็บเลยฮะสุดยอด
เหนียวเรียบร้อยครับ
มาละหนึ่งดอก
หนึ่งดอก
โอ๊ยเราแพ้แน่เลย
ผมคิดว่าผมเจอ
โอ้ย
แล้วครับ
เอายังไงล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเว้ย
ยังไงล่ะ
เอาแล้ว
ยังไงล่ะ
เอาแล
เว้ย้
ว
แอดหยองใจชื้นขึ้นไหมฮะ
โอ๊ย
เดี๋ยวเราต้องรับคะแนนรวมครับว่าใครห่วยสุด
อ๋อแต่อย่าลืมว่าสายฟ้าเขาได้นะ
ใช่
แล้วเราจะหลบลูกโป่งทำไมอ่ะ
อ้าว
โอ้โหตอนนี้
มีคน
30
โอ
กว่า 40 วิ
โอ๊
้ย
ย
แล้วนะครับผมตอนนี้เวลารวมเดี๋ยวต้องหักคะแนนลูกโป่งอีกว่าจะเหลือเท่าไหร่ถึงเส้นชัยแล้วครับแหม
โอ๊ย
มาดูสรุปกันนะครับสำหรับ
ตอนนี้ รวมครับโดนบอลลูนไป 7
เราน้อง เราน้องไปหก
โดนนกไป6ครับเวลารวมกดครับอันนี้ เป็น 40.7 ครับผม
จุดเจ็ด
โหมีใครช้ากว่านี้ไหม
เวลารวมทั้งหมด เวลารวมทั้งหมดของแอดเนียนะครับ
40.7 นะครับสำหรับแอดเนียวนะครับโอเคก็ตาถัดไปเป็นแอดหยองทำให้ได้มากกว่า
ครับผม
40.7 นะ
ใช่
มากกว่า
น้อยกว่า โอเคครับคนที่
คนที่
คนที่สอง
2
สอง
แอดหยอง
ตาผมครับ
แอดหยองแอดหยองเลยก่อนคิดว่าชนะแอดเนียวได้ไหมเมื่อกี้เขา
อย่า
40.7
ไม่แน่ใจอ่ะเพราะผมเล่นธรรมดาผมยังไม่ได้เลย
40 เฮ้ยเรา 40เลยนะเว้ย
โอเคไป
เอาเร็วมาเดี๋ยว
อย่าลืมชวนคุย
ก่อน debuff ชวนคุยเลยชวนคุยเลย
ชวนคุยเหรอ
ชวนคุยเลย
ได้
เดี๋ยวก่อนตะกี้เริ่มเลย
ผมมีอะไรจะถามแอดหยองเยอะมาก
จริงเหรอ เริ่มแล้วครับแม่
สองหนึ่งเอาเริ่มเลยค่ะ
เริ่มครับ
เอาไปอะ
เริ่มค่ะ
ถามไอ้หยองครับ
ครับ
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่
มาแล้วไอ้ยักษ์
มันคืออะไร
พูดดิพูดดิพูดดิ
ยักษ์ใหญ่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กยักษ์ใหญ่
พูดค่ะ
พูดให้ถูกครับพูดให้ถูก
เอ้ย
ไม่ถูกหรอก
ยักษ์ใหญ่แล้วยักษ์เย็ก
ยักษ์ไหลไอ้ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไอ้ยักษ์ไหลอ้าย
โดน
โอ้ยแย่แย่
เอาแล้วคุณบอกมีอะไรจะถามมากมาย
เออมีอะไรถามก็ถามดิโอ้ยเจ็บ
ก็แอดหยองฮะ มีอะไรจะพูดกับทางบ้านหน่อยวะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีอะไรเลยเหรอ
แต่ยังไม่แฟนนะคะ
ยังครับยังครับ
ไอ้หยองมีแฟนครับจริงเหรอครับ
ยังครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย
แล้ว ไอ้หยองชอบแฟนแบบไหนครับผม
อ้าวอย่าพูดอย่างนั้นสิ
ชอบผู้หญิงแบบไหนฮะ
ชอบผู้หญิงแบบไหนครับ
หรือชอบผู้ชาย
เออก็ผู้หญิงเด้
ชอบผู้ชายผู้หญิง
ชอบผู้หญิงแบบไหน
หมวยหมวยครับ
ไม่มวย
เอ้ ยนมใหญ่ๆปะ
ไม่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 
เอ้ยเอานมเล็กก็ได้เหรอ
นมเล็กก็ได้
เอ้ยเป็นคนที่ตรงมากอ่ะเอาจบแล้วเหรอเนี่ย
จบแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
จบแล้วหัวอะไรเนี่ยยังไว
ผมยังไม่ได้ถามคำถามสำคัญเลยอ่ะ
บอลลูน5นก5ครับเวลารวมครับ
เอาแพ้สิครับ
อ้าวครับ
เอ้ยไม่แต่นกมันน้อยกว่า
อ้าวอ้าว
อ่ะทำไมต้องเดิมอ่ะ
เวลา เวลา
ก็นกห้าแล้วเก็บได้ห้ามันก็เลยเท่า
อ๋อมาเลยเท่า
ใช่
กัน
กันโอเค
อ้าวเวลาแพ้ครับอ้าว
อ้าวไม่แพ้ดิอ่อนจริง
อ้าว อ่อนอ่ะเดี๋ยวก่อนเท่ากับ
มีคนเยอะกว่าเราด้วยอ่ะ
สรุปคือแอดยอง 45.1 นะครับ
ครับผมก็ เหมือนว่า
เท่ากับว่าอย่างนี้จริงๆเราก็น่าจะได้แชมป์กันแล้ว
นี่เราไม่ต้องเล่นกันเลยก็ได้
เราได้แล้ว
ที่ว่าเรา
เฮ้ย
ก็ถ้านับคะแนนก็คือเดี๋ยวก่อนนะตอนโดดสายฟ้าเมื่อกี้คนที่แพ้คือหยองใช่ป่ะก็เท่ากับหยอง1คะแนนแล้ว
ใช่ ใช่
ตอนนี้ก็หนึ่งคะแนน
รอบนี้หยองก็ 1คะแนนก็มันก็
ที่ว่า
จบแล้วว่ะ
นี่เราไม่ต้องแข่งอะไรใช่ไหมแต่ว่า
จบแล้วนะแต่ไม่เป็นไรฮะเพื่อความ
เรา
เพื่อนรู้ว่าเพื่อความมัน
มันนะฮะซึ่งจริงๆคือ
เราจะได้หาผู้ชนะไง
เพื่อชัยชนะที่ผมจะต้องชนะอาจารย์เอกให้ได้ด้วยนะ
กลายเป็นแข่งกันสองคนระหว่างเนี้ย
เอามาดิ
มาเริ่มเลยอ่ะ
ผมต้องครอง4คะแนนให้ได้เหมือนเดิมนะ
ผมข้ามมากิน potion เลยได้ไหม
มาเดี๋ยวตาผมฮะ
มา ครับ
คนที่สาม
แหม ไม่โดน debuff ด้วยอ่ะได้เวลา
5 วินะฮะ
โคตรเซ็งเลย
จริงๆไม่ต้องมีก็ได้
เรามา debug เขาเองกันดีกว่า
เดี๋ยวดูเดี๋ยวผม 0 0 0 0ให้ดูเลยผมไม่ได้เอาไปสุดยอดเลยอย่างนี้เอ้ยไปดิ
ได้โซฟี่เลยนะ ไปดิ
เอ้ยเห็นไหมเปิดมาก็นำละกระจอก
เฮ้ยโห แม่งดวงอ่ะดวงดีอ่ะ
ไม่ได้ดวงบ้าอะไรผมรู้เทคนิค
ไม่ใช่ละ
คุณผมอะรับจ้างโดดมาแบบ
โอ้ยมันไม่ยุติธรรม
ไอ้นี่ไม่โดดนี่วิ่งเว้ย
ผมรับจ้างวิ่ง
คนรับจ้างวิ่งด้วยใช่ไหม
รับเฮ้ยจริงๆผมรับจ้างหมดจริงๆคนที่ดูคลิปผมอยู่นะ
โดนโดน
ไม่มีจริงๆ
โห
โอ้ย
ไม่มีผมอะ
แม่งเอ้ย
แต่นี่ถือว่าผมฟอร์มไม่ค่อยดีนะเพราะผมเก็บบอลลูนน้อยมากเลย
อย่า
นี่น้อยเหรอเนี่ย
น้อย
นกนี่ไม่โดนเลยโดนแล้วอ่ะ
โดนแล้วครับ
แล้ว
เฮ้ยนายวางจอยก่อนได้ป่ะ
นั่นไง รู้จักไอ้นี่ป่ะ Neo The Matrix อะที่แบบ
โห
นั่นแหละผมเองไหนโอ้โห
โอ้โห บอลลูนไป 5ลบไป1ครับกี่วิเนี่ย
หกวันรุ่นหก
สบายอะ
6 6 6โอ้ 20.9
20ลบไปอีกอ่ะ
ลบอีก 5นะฮะ
อ่ะ 15.9โอ้โห
15.9
อ่ะตาถัดไปนะครับก็เป็นแอดงอกนะฮะเขาจะชนะผมได้ไหมถ้าเขาแพ้ผมเขาจะยอมกิน
ครับผม
potion เป็นเพื่อนแอดหยองนะฮะ
ไม่ได้บอกครับไม่ได้บอกครับไม่ได้บอก
ดีครับดีดีดี
ไม่ดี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 ครับไม่ดี
อ่ะใช่ไหม เอามาคนที่สี่
มา คนสุดท้ายแล้ว
เอา potion ผมว่า
ก็อร่อยดีนะ
อันนี้เอ้ย
มันจะยิ่งหนักกว่าเดิมหรือเปล่า
ก็อร่อยนะ
ไง
คุณ
ก็อร่อยดีนะมาได้จบมา
เอามา นี่ผมกินวันเดียวหมดนะเนี่ยชิบหายแล้วกูเมาวะเนี่ย
อ่ะของผมนะเริ่มยังอันนี้ต้องโดน debuff ปั่นหูด้วยนะ
แล้วโดน debuff ด้วยนะ
นี่ผมไม่ได้แค่หูประมาณ3 เดือนนะครับ
นี่
พูดปุ๊บนี้กลิ่นมาเลย
ล้อเล่นล้อเล่นครับล้อเล่นมา
นี่แอดงอกได้รับการปั่นหูโดยแอดมินที่น่ารักที่สุดของ IXNITE นะฮะ
เพราะมีผู้หญิงอยู่คนเดียวครับ
มีอยู่คนเดียว
เอาละครับสามสอง
ไม่รู้ครับ 0.00 ของอ๋ออ๋อ
เอาไป
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ยใจเย็นเถอะ
อ๋อ
เอ้ยนี่จริงๆผมจะบอกเคล็ดลับให้ว่า
อ๋อ
รอบเนี้ยแอดงอกเนี่ยเขาโชคดีมากเลยนะคือ
อ๋อ ไอ้เหี้ย
pattern บอลลูนอ่ะมันจะมี pattern อยู่ pattern ที่เปิดมาปุ๊บบอลลูนอยู่ทาง
อ๋อ
อ้าวเหี้ย
ขวาชิดกันหมดอ่ะนั่นคือ pattern ที่ดีที่สุด ซึ่งจริงๆ pattern เนี้ยดีที่สุดแล้ว
อืม
อ๋อ
ถ้าเล่นดีๆอ่ะมันจะเก็บได้หมดเลย
อ๋อ โอ้ยเสียวอ่ะ
เดี๋ยวเสียวอะไร
อย่าแรง อ๋อ
นี่แข็งปะเนี่ย
แข่งอยู่แข่งอยู่
ฮะไม่ผมถามว่าแข็งหรือเปล่าไม่
แข่ง
แข่งอยู่ไอ้เหี้ยโดนนกกันได้
ได้แข็ง สรุปนี่แข็งแล้วใช่ไหม
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
ถ้าโอ๊ยขนาดได้แข็งแล้วแหละ อ๋อ
โอ้ผมแพ้ไอ้หัวใจแน่เลยอ่ะ
โอ้ยแพ้อยู่แล้วคุณคิดจะชนะผมหรือคุณคิดอะไรอยู่อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ผมได้เท่าไหร่วะ
6-2 อ่ะเห็นป่ะ แพ้
ผมลืมสกอร์ตัวเอง
25.6
15.9
15.9 อ๋อ
ใช่ป่ะโหเนี่ยแพ้ไป5 วินาที
ยังไงวะ10ดิ
อ่ะก็
แพ้ไป 10เขาได้
คุณได้ คุณได้ก็คุณได้
ก็ผม debuff
15
25ก็คุณได้
อ่ะก็นับอยู่ดีอ่ะ
debuff ไงโอ้ โห
แพ้ก็คือแพ้นะฮะ
มีคนกิน potion เป็นเพื่อนปะ
โอเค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 ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
โอเคครับผม ไงฮะ
นะ
จบแล
ยอมย่างว่าแพ้ผมอ่ะ
้ว
โอเคยอมวันนี้ผมยอมก็ได้
ก็สรุปคะแนนนะครับผมก็
ครับผม
ที่หนึ่งได้แก่
ผมเองจะชี้ไปไหน
แอดหัวใจ
ผมเองนะฮะ
เฮ้ยคุณไม่อยากได้ที่หนึ่งใช่ไหม
ผมเอง 8คะแนนเต็มนะฮะ44
ได้ที่หนึ่งทั้งสองเกมเลย
สบายสบาย
แสง
ที่2ครับ
ที่สองเรากับแอด
กับ
เสมอ
งอ
เท่ากัน
กัน
คะแนนเท่ากันเราได้5คะแนน
เพราะว่าเป็น ชาย5คะแนนเท่ากันนะครับแล้วก็ที่สุดท้ายนะฮะ
ห่วยสุดนะครับ
กากสุดนั่นเอง
2 คะแนน
ผลรวมสุด
อ่อนแอ
ใช่แน่นวล
นวลน่ะ
ดู
นวล
อ่อนแอ
นวล2คะแนนนะครับสำหรับแอดหยอง
สองคะแนนก็ ตามกติกาครับคนแพ้คนสุดท้ายที่คะแนนรวมห่วยสุดก็จะโดนทำโทษ
ครับ ครับ
เพราะว่าคุณห่วยคุณเลยต้องกิน potion เพื่อเพิ่มบำรุงเพิ่ม
บำรุง เพื่อให้ความกากเกลื่อนมันหายไป
ใช่ถูก ต้อง
High potion เลยไหม
ใช่ high potion เลยทีเดียว
หรือจะ
Elixir
ไป
X potion
อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราไปเจออุปกรณ์กันดีกว่าไป
เลยดี
แล้วผู้ชนะได้อะไรบ้างมะ
ผู้ชนะได้กินเนื้อโจโกโบะ
เชฟยังไงเนี่ย
เราส่งตรงมาจาก Square Enix เลยครับผมใช่ผมส่งมาโทร
จริงมาก
มาจากไอ้นั้นบ่าย
สั่งจาก
food truck กันนั้นปะ
อ่าใช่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 
ที่เขาขายที่นั่นใช่ไหม
โอ
ใช่
โหสุดยอดเลยเดี๋
อ่า
้
ยวดูนะฮะว่าเนื้อโชโกโบจะเป็นยังไง
อ่า อ่า
เราคัดสรรมาอย่างดีนี่ครับบทลงโทษสำหรับผู้ที
บทลงโทษอีกแล้ว
ก็
่นวลที่สุด
วันที่กากที่สุดครับ
อ่อนแอ
อ่อนแอที่สุดนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับอันนี้ใครเรียกมานะ เดี๋ยวนะครับ
ไม่ครับน้ำดอยเหมืองเอ้ยไม่ใช่ดอยคำ
มึงเล่นอีกแล้วเหรอเนี่ย
เล่นอีกแล้ว
ดอยคำนะครับผมน้ำมะเขือเทศดอยคำนะครับแล้วก็ข่าวที่2ใครเลือกครับ
ของชอบเราเอง
ครับผม
เลือกให้ตัวเองนะครับกาแฟเบอร์ดี้ต้องเบอร์ดี้ด้วยเหรอ
เบอร์ดี้หนึ่งในใจคุณครับ เบอร์ดี้
โอเคครับแล้วก็อย่าง
หนึ่งในใจคุณ
เบอร์ดี้นี่ใช่ที่บางย่าเหรอคะ
ที่3 โอเคฮะ อย่างที่3ฮะยาธาตุน้ำแดงผมเพิ่งรู้ว่าไม่มีตาเสือดาวเหมือนไอ้ที่เมื่อกี้ผมกินอยู่เลยนะครับอันนี้ผมเลือกให้แอดหย่องเองก็ นะโอเค
อันนี้ผมเองแบบซี่
เพปซี่
แบบซี่คือผมอยากกิน
อ๋อส่วนที่เหลือเราไปกินเองถุยชีวิต
อยากกินอ่ะ
โอเคแล้วก็ด้วยนะครับอภินันทนาการจาก
ไม่ได้กิน
Battlefield ภาค3นะครับโอเค
อ่ะ
เอามาเริ่มเลยปรุงเลยครับ
ปัดซิ่งนะครับ ปรุงเลยครับแม่
ให้อาจารย์ปรุงให้น้องเลยฮะ
สด โหเสียงกลางวันชัดเจน
เดี๋ยวผมขอกินต่อ
ไม่ได้ครับ ตุ้ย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 
อ๋อเฮ้ยโหทุเรศมาก
ถุยถุยถุย ผมนี่คนแรกเลย
เดี๋ยวก่อนอันนี้เอาไว้หลังสุดเถอะอันนี้หลังสุดมันค่อนข้างแรง ผมสงสาร
เอาอะไรเทก่อน
เป๊ปซี่ไปก็ได้เอาทุเรศทุเรศไปก่อน
เฮ้ยนี่ดีสุดนะ
ดีที่สุดแล้วผมชอบ
แต่คุณไม่ชอบไม่ใช่หรอ
รอบรูนนะ
พอแล้วค่ะอย่าบีบแรงค่ะ
จะหมดเลย
อย่าเยอะนะ
พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวต้องใส่เยอะนะ
พอแล้ว
เดี๋ยวพอแล้วหลายชนิดหลาย
ใจเย็นนะ
คืออย่างคือจะไปกินเองเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็น
ไม่จะไปกินเอง อืออันนี้
พอเหลือไว้หน่อย
ท้องเสียแน่นอน
เหลือไว้หน่อย
กลิ่นใกล้เคียงใกล้เคียงอาหารสุนัข
พอพอพอ
คุ้นมากเลยอะ
มากๆเลยค่ะ
เฮ้ยพอแล้ว
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่มันยา
เยอะจริง เอาละเอาละเอาไปอย่าไปกลัวดิ ไหนๆก็มาขนาดนี้ละ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนคนก่อนเดี๋ยวคนก่อนคนก่อนพี่เอามือคนเลยหน่อย
เดี๋ยวก่อน
นี่ไงหลอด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 อ่
มีหลอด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 เดี๋
ที่นี่ตายได้นะ
า
ยวจะหาว่า hardcore
เดี๋ยวไม่มีใครตายเพราะยาธาตุไม่มีมันไม่ถึงตาย
อ่ะ
มันแค่แอลกอฮอล์สูงนิดนึง
หรอกเออใช่ใช่มันอาจจะเวียนหัวอะไรนิดนึงปวดท้องนิดนึง
กินได้กินได้ครับกินได้ ไอ้ดอกครับเอาไปให้กล้องดูหน่อยเดี๋ยวหาว่าเราโกหกครับ
โอเคฮะพร้อมแล้วนะครับ
ครับ
ผสมเรียบร้อย
นี่
น้ำ
ครับ
อะไรเนี่ย
Persian
พอชั่น
Potion
ผมขอตั้งชื่อให้นิดนึงหรืออาจารย์ตั้งชื่อบ้างนะรอบที่แล้วผมตั้งไปแล้ว
ชื่ออะไรดี Potion Ultimate Fighting Omega
คล้ายๆกูเลย
อะไรสักอย่างนึงอะไร
โอเมก้าซิกพันได้ไหม
เหมือนกูครั้งที่แล้วเลยนะ เอาโอเค potion สุดพิเศษนะครับจากพวกเราจากใจพี่ๆทุกคนมอบให้น้องนะฮะ
ครับผม กินครับอร่อย
ไปฮะ
จิบเดียว
เอิกหนึ่งนะ
HP เต็มแน่นอน
เอิกหนึ่ง
กลืนด้วยนะ
เออคืออยู่แล้วล่ะ
อร่อยไหม
อ้าวอร่อยแล้วสิ
เฮ้ยโอ้โหกินใหญ่เลยเว้ย
อร่อยไหม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยใจเย็น
เฮ้ย ไหวไหมครับไอ้หยองครับเป็นไงครับรสชาติ
เฮ้ยโอ้โห
เป็นไงครับ
เป็นไงอ่ะอธิบายเลย
มันแปลกๆมาก
ไม่สามารถจับรสได้เหรอเหมือนอะไรเหมือนอะไร
อะไรเด่นสุดอ่ะรสอะไรเด่น
มันมีอ่ะอย่างแรกที่ผมอะไรคือกาแฟ
ออกมานำนะครับกาแฟ
อ๋อเบอร์ดี้มาใช่ป่ะเอางั้นก็อร่อยดิ
เบอร์ดี้มา ไม่
กาแฟนำมาเลย
เบอร์ดี้มาตามด้วยน้ำมะเขือเทศ
โอ้โหตามด้วยน้ำมะเขือเทศครับ
ตามน้ำมะเขือเทศเสร็จปุ๊บจบ
กินเหมือนแอลกอฮอล์เหมือนแม่งแดกแอลกอฮอล์เข้าไปอ่ะ
ต่อด้วย
นี่ครับยาธาตุ
ยาธาตุ
ใช่ไหม
สำหรับ
แล้วจบด้วยความซ่าแอปของเป๊ปซี่
เป๊ปซี่ก็มีเหรอ โอ้
มาแค่ความซ่า
สุดยอดมีทุกรส
มาแค่ความซ่า
เดี๋ยวก่อนถามก่อน เทียบกับเทปมาริโอที่พวกเรากินโอเมก้าซิกฟาสไปเนี่ยอันไหนดีกว่ากัน
อันที่แล้วดีกว่า
เอาจริง
ดีกว่า
โอ้ขนาดนั้นเลยอ่ะ
เนี่ย อันนี้แย่กว่านั้นอีกเหรอเออแต่อันนั้นอร่อยอันนั้นผม
นี่แย่เลยอ่ะ
confirm เลยที่พวกเรากินนะ
อันนี้มันแย่เพราะกาแฟปะ
เออบอกไม่ถูกเหมือนกันนะนี่ได้ประโยชน์มากนะครับทุกท่านนะเป๊ปซี่นะครับมีส่วนมีคาเฟอีนผสมซึ่งทำให้เราอารมณ์ดีแล้วก็
เนาะ
อ่า
ทำให้
อ่า
ใช่ใช่
กระปรี้กระเปร่าขึ้นอันนี้จริง
อ่ามีแรงมีเรี่ยวมีแรง
เบอร์ดี้ก็แน่นอนคาเฟอีนอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นส่วนผสมที่ดีทำให้กระปรี้กระเปร่านะฮะนี่มีผลประโยชน์
ใช่เหมือนกัน อ่า
โหอันนี้
รู้ไหมหน้าดีผิวดีสวยเปล่งปลั่งอย่างที่เห็น แล้วก็อันนี้ขี้ข้องนั่นเอง ดีๆทั้งนั้น
แล้ว พอมารวมกันเดี๋ยวจะขี้ข้องยิ่งกว่านี้ครับ
เป็นขี้ข้องที่เปล่งประกายแวววับ
โอ้โหสุดยอดเลยไง
ซาซาด้วย
มา
โอเค นะฮะ
มา
จบเลยเท่านี้แล้วแหละ
จบแล้ว จบเถอะแล้ว
ก็เดี๋ยวมี
ไปกินกันเนื้อโจโกโบเนื้อโจโกโบ
กินไก่ แต่เดี๋ยวกินไก่เนี่ยคือเราสั่งไปแล้วซึ่งตอนนี้เขายังไม่มาส่งเพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเดี๋ยวเราจะมากินกันอีกทีนึงดีกว่านะครับโอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้ขอจบขั้นตอนแต่เพียงเท่านี้นะฮะสำหรับการบทลงโทษของ
ได้ ได้ได้ได้ โอเคครับ ได้
<laughs> แอดหยองผู้กากผู้ลวนที่สุด
หรือว่า
เนี่ย
ในที่นี้นะ
เติมเลือดให้เขาแล้วนะ ได้
โอเคลากันไปก่อนนะครับสวัสดีคร
ครับผมครั
บบ๊ายบาย
ับ มาถึงเวลากินแล้วครับผมแหมรางวัลสำหรับผู้ชนะกี่ท่าน3ท่านนี่
สามท่านนะครับ
การแอดหัวใจ
พวกอ่อนแอ
อันเนี้ยว
พวก
อย่าไป
นะอย่าไปพูดถึง
บูสต์ไปแล้วแข็งแกร่งขึ้นบ้างป่ะ
ไม่
นะครับ
status ไปเพิ่มเลยเหรอ
ไม่เพิ่มไม่เพิ่ม
อะไรอุตส่าห์ชง elixir พิเศษให้ นะโอเคนี่ผมไปล่ามาแล้ว
ครับผมเนื้อโจโกโบ
ตามที่บอกไปเนื้อโจโกโบเห็นไหมนี่เอาตัวโตเป็นๆมานั่งให้ดู
ส่ง ตัวเป็นมาแล้วตรงนี้เลยครับแหม
เดี๋ยวหาว่าโกหก
ส่งตรงมาจากสไปนิวครับผมแหม
หมายถึงอันนี้เลย
หมายถึงอันนี้
โอเค
มา
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกินเนื้อโบกัน
เรามาเริ่มกินเลยอ่ะใช่
มันคืออะไรฮะเอาจริงๆ
มันคือเนื้อโจโบย่างครับ
เนื้อโจโกโบย่าง
ใช่ใช่มันก็โจโบย่าง
แล้วผลิตโดยอะไรฮะเชสเตอร์
แต่เราเห็นมีรูปไก่นะ
นั่นเลย
อย่าบอกเขาสิครับ
มีเบอร์ได้1145
อย่าบอกเขาครับอย่าโฆษณาครับ
โอเคโอเค
โอเคครับมาเขาไม่ได้จ้างเรานะครับ
เขาไม่ได้จ้างเรานะครับแต่ถ้าเขาจ้างเราคราวหน้าเราจะบอกชื่อครับ
ไก่ย่าง
ให้รู้กันเองนี่
เฮ้ยผมไม่หอม ไม่หอมมากใจเย็นนั่นหอมไก่หรืออะไรวะ
หอมมาก อ๋อหอมครับ
โอเคนึกว่ามีอารมณ์
เฮ้ยไปบอกเขาว่าไก่ก็รู้หมดดิเฮ้ย
อ๋อ ขอโทษหอมโบหรืออะไร
หอมบอกหอมบอกโจโบ
ไม่ก็โจโกโบเป็นไก่ไม่ใช่หรอ
โอ้ยสงสารน้องอ่ะ
ดูครับ
น้ำเยิ้มเลยอ่ะ
ปีกโจโกโบน่องโจโกโบโอ้โหสะโพกโจโกโบโอ้
เอ้ยนี่มันหอมจริง
เดี๋ยวผมขอหยิบ
ท้องร้องจริงจังนะเนี่ยเดี๋ยวก่อนเอ้ยนี่ไมโครโฟนไหมเนี่ยเดี๋ยว
ขึ้นมาเลยครับ นี่ไม่ขอ
สัมภาษณ์อะไรฮะรู้สึกยังไงบ้าง
ว่า
กับเอานี่ไมโครโฟน
กินได้ไหมไมโครโฟนอันนี้
ไม่ได้รู้สึกไงบ้างกับ
ทำไมไม่ได้อะ
elixir ที่กินไป
รู้สึกอยากกินจน
ไม่ได้ครับอันนี้เรากินกันแค่3คนนะครับเพราะว่าสำหรับผู้ชนะเท่านั้น
เดี๋ยว ตามข้อตกลงยอม
ใช่คนแพ้ห้ามกินครับกินไม่ได้
คนอ่อนแอไม่มีสิทธิ์กินเว้ยเข้าใจว่า
ไม่ได้ครับไม่ได้ ตีมือแตกเลย
เข้าใจนะ
ตีมือแตกตีมือ
ก็ เดี๋ยวเรานั่งกินกันเนี่ย
นั่งกินเลยเดี๋ยวมาผมหิวแล้ว
หิวแล้วจริง
มาให้ Lady First ครับแอนเนียลครับเลือกเลยครับจะเอาชิ้นไหนเนื้อน่องเนื้อปีกเนื้อสะโพก
เดี๋ยวขออาวุธก่อน เอาอะไรดีอ่ะ
สักทีเถอะค่ะ สักทีเถอะค่ะ
ยังมีอีกคนหลายคนนะครับ
เราไม่เอาปีกเอาน่องแล้วกันนะ
เด็กทั้งหมู่บ้านรออยู่นะครับตอนนี้
หิวว่ะ
จริงๆยังออกไปล่ามา
เด็กเด็กวันที่อุเปียยังไม่ได้กินเลยนะ
อ่านี่ได้
รู้ปะเนี่ย
สักทีเถอะ
แล้วอ่ะ
กินค่ะครับเอาใจ
กินเลยเหรอให้กินเลยเหรอ
ดีเลย
กินดีครับเรากิน จริงเลียวครับเลียว
รออะไรอะครับ
เลียวครับ
โหนี่
อร่อยปะเป็นไง
มือไม่ต้องล้างแล้วครับโอ้โห
บอกแล้ว
อร่อยมากให้ตายเลย
เป็นไงเนื้อโบกอร่อยไหมครับ
อืมอร่อยมากเลยอ่ะ
เป็นไง
เปรก
หลังจากที่เอามันไปวิ่งแล้วมันกวนส้นตีน
เฮ้ยกูบอะกูบอะหยองรู้สึกว่า
นะกบปะ
ยังให้กูพูดอีกเลย
อืม
ทำไมรู้สึกมีความสุข
หนังมันเจ้มจนมากเลยอ่ะ
คราวที่แล้ว
อร่อยมากครับ
ผมอดไง
อร่อยใช่
เทปแรก
เออเราด้วยเราด้วย
นะเราอดกันไง
ได้
อืม
ตอนนั้นใครวะที่แบบอุ้ยกรอบมากอย่างนั้นอย่างนี้นะจริงๆมันมีอีกคนนึงด้วยนะ
อืม
อะไร
อีกคนนึง
อะไร
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอานี้ยังไงเนี่ย
อะไรอ่ะแอซาตาน
มันกลับมาจากขุมนรกใช่ไหม
แล้วมันไม่ได้มาถ่ายด้วยนี่
นั่นสิครับ
แล้วอะไรแล้วมัน
ก็คราวที่แล้วที่ผมบอกไงเขากลับขุมนรกไปแล้ว
มาจากไหนวะมันลากลงไปกินในน้ำเฉยเลย
ปล่อยมัน
แล้วผมอ่ะ
เอ้า
ก็ให้กินมาแล้วไง
ฮะ
โพชั่นตะกี้
อืมอันนั้นน่าสุดยอดเลย
อันนั้นคือ
นั่นแหละ
นะ
อ่ะฮะ
อร่อยกว่านี้
รางวัลไง
นะ โอเคอร่อย
เฮ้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 
เฮ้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  ดูตอนเก่ากันยัง
ดูยังดูยัง
ตอนเก่าดูข้างล่างนี้เลย EP 1อยู่นี่
EP 2อย่างนี้นะแคบ
EP 2 อยู่นี่ ดูกันยัง
ไหนอ่ะไม่เห็นมีเลยอ๋อนี่นะครับมาอย่าลืมกดนะครับสำหรับ
นี่ไงกดด้วยกดด้วย กดดูด้วยนะ
EP 1 และ EP 2 นะครับแล้วก็อย่าลืม Subscriber ด้านบนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราจะได้ทำคลิปดีๆมาให้ดูกันอีกนะครับอย่าลืมนะกดนี่นะสำหรับดูตอนเก่าแล้วก็กดนี่ Subscriber นะครับกดบนกดล่างเลยกดบนกดล่างกดบนกดล่าง
กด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 
เฮ้ยกดไลค์กันนะ